ความคืบหน้าล่าสุด น้าแต่โพสต์เองเจ็บเอง หวังสร้างภาพ กลับกลายเป็นงานเข้า ไม่รอดพ้นสายตานักสืบโซเชียล ในโลกออนไลน์ยังคงเดินหน้าจับพิรุธโป๊แตกของฝั่งน้าแต่หรือนายนรินทร์หลาโพ น้าชายของน้องชมพู่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางเพจ Facebook ของน้าแต่ได้โพสต์ภาพของตนเองสมัยบรรพชาสามเณรเมื่อวัยเด็ก พร้อมข้อความ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ก่อนที่นักสืบโซเชียลจะทำงานสืบหาหลักฐานเรื่องประวัติต่างๆ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวได้มีชาวเน็ตพบพิรุธในส่วนของประวัติการศึกษาและการทำงานของน้าแต่ เมื่อเข้าไปเช็คดูได้พบกับอะไรแปลกๆอยู่หลายอย่าง ทางหน้าที่การงาน และปีพ.ศ.ที่เรียนจบ ดูไม่เป็นความจริงไม่สอดคล้องกับช่วงอายุในปัจจุบัน เพราะน้าแต่อายุยังไม่มาก ไม่น่าจะจบป.ตรี ตอนปี 32 จึงได้มีการสืบหาหลักฐานพบว่าประวัติดังกล่าวจริงๆแล้วเป็นของยงยุทธ พินิจพงศ์ผู้กำกับภาพยนตร์โดยน้าแต่ไปคัดลอกประวัติทั้งหมดมาเป็นของตัวเอง โดยชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นว่าเด็กคนนี้เมคประวัติการศึกษาและการทำงานแน่ๆ อายุเท่าไหร่จะมาจบศิลปากรตอนปี 32 ไม่ได้ เราอายุมากกว่าพี่สาวสาวิตรีของนายอีก เราจบเร็วที่สุด 3 ปีครึ่ง เข้าก่อนเกณฑ์ยังจบปี 44 เลย ไปบวกลบคูณหารอายุตัวเองใหม่กับวุฒิการศึกษา เมื่อปี 2532 ตัวเองเพิ่งอายุกี่ขวบเอง จะบอกจบป.ตรีไม่ได้ เราจะไปลอกประวัติคนอื่นไปเป็นของตัวเองไม่ได้ โดยนายนรินทร์หลาโพหรือน้าแต่ ได้เขียนประวัติของตัวเองไว้ว่า ทำที่บริษัทไตรลักษณ์โปรดักชั่น เป็นช่างภาพวิดีโอและตัดต่อวิดีโอ บันทึกและตัดต่อเสียง คอมพิวเตอร์กราฟิก ช่างเทคนิคและซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ การศึกษาคณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรปี 32 ผลงาน พ.ศ. 2532 ทำงานครั้งแรกเมื่อเรียนจบเลย ที่บริษัทไทฮักกุโกโด ตำแหน่งเขียนสตอรี่บอร์ด พ.ศ. 2535 ทำงานตำแหน่ง Art Director บริษัทประกิตแอดเวอร์ไทซิ่ง ตำแหน่ง Art Director พ.ศ. 2537 ทำงานตำแหน่งดีไซน์และดูแลสิ่งพิมพ์ทั้งหมด บริษัท เซอร์แอดเวอร์ไทซิ่ง พ.ศ. 2539 ทำงานตำแหน่งดูแลและรับผิดชอบสินค้าในบริษัทมิสทีน ในการทำโฆษณาครั้งแรกที่จ๊อบนิธิสมุทรโคจรกับอ้อมพิยดาอัครเสรณี ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ และทำโฆษณาผีเสื้อสมุทรที่ทุกคนเริ่มรู้จักกับแป้งมิสทีน พ.ศ. 2542 บริษัททริปเปิลทูของซูโม่กิ๊ก กิจเจริญและซูโม่ติ๊กกลิ่นสี โดยมี ซานโตสดึงไปร่วมงานเป็นโปรดิวเซอร์แทนกับการถ่ายทำครั้งแรก จารบีสีชมพู จารบีปีเสือ รักกันสนั่นเมืองและแสบคูณสอง พ.ศ. 2547 ตั้งบริษัททำฟรีแลนซ์อิสระ ร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆ จับงานโฆษณา 6-7 เรื่อง ซึ่งที่ทุกคนกล่าวถึงก็คือโฆษณาน้ำยากัดห้องน้ำวิกซอที่มีคำพูดติดปากว่า เสียหมาเลยเรา และที่สร้างชื่ออย่างมากกับการได้ทำงานโฆษณาในช่วงบอลโลกให้กับเบียร์ช้าง ในการนำพระราชดำรัสของในหลวงที่ทรงให้ไว้กับราษฎรทุกคนมาใส่ไว้ในการทำงานครั้งนี้ถึง 3 เวอร์ชันด้วย กับชุดเด็กเตะฟุตบอล ปิดทองหลังพระ และเด็กเก็บผลไม้ที่ยอมทุ่มเททำงานอย่างตั้งใจ โดยไม่หวังผลกำไรเพื่อถวายให้กับในหลวง จนเป็นที่รู้จักของใครๆ พ.ศ. 2548 กำกับภาพยนตร์เรื่องม.8 ซึ่งประวัติของณแต กลับไปตรงกับประวัติของคุณยงยุทธ พินิจพงศ์ผู้กำกับภาพยนตร์ โดยคุณยงยุทธเกิดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2506 การศึกษาคณะจิตรกรรม ประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรปี 32 โดยผลงาน พ.ศ. 2532 ทำงานครั้งแรกเมื่อเรียนจบเลยที่บริษัทไทยฮักกูโกโด ตำแหน่งเขียนสตอรี่บอร์ด พ.ศ. 2535 ทำงานตำแหน่ง Art Director บริษัทประกิตแอดเวอร์ไทซิ่ง ตำแหน่ง Art Director พ.ศ. 2537 ทำงานตำแหน่งดีไซน์และดูแลสิ่งพิมพ์ทั้งหมดบริษัทเซอร์แอดเวอร์ไทซิ่ง พ.ศ. 2539 ทำงานตำแหน่งดูแลและรับผิดชอบสินค้าในบริษัทมิสทีน ในการทำโฆษณาครั้งแรกที่จ๊อบนิธิสมุทรโคจร กับอ้อมพิยดาอัครเสรณี ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ และทำโฆษณาผีเสื้อสมุทรที่ทุกคนเริ่มรู้จักกับแป้งมิสทีน ทางนี้เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง โดยเฉพาะที่บ้านลุงพลมีชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เดินทางมา 9 คน ช่วงเช้าเดินทางมาตั้งแต่ตี 4 โดยมาผูกแขนให้ป้าแตนและมอบสลากกินแบ่งรัฐบาล 1 ใบหมายเลข 883653 พร้อมทั้งมอบเงินเป็นค่าขนมให้กับลูกๆของลุงพลทั้งสองคน อีกทั้งยังมีการส่งเสียงโห่ร้องชัยโย ป้าแตนสู้ๆ ป้าแตนสู้ๆ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวไม่นานก็มีรถบรรทุกทรายนำอุปกรณ์เพื่อมาต่อเติมสร้างบ้านให้กับลุงพล มาลงที่ข้างบ้านเพื่อเตรียมการสร้างบ้านหลังจากที่มี มาลงพื้นที่วัดขนาดมุมสัดส่วนต่างๆของบ้าน มีทั้งปูน 18 ลูก ทรายโขง 5 คิว หินกรวด 2 คิว ประตูห้องน้ำ อิฐบล็อก 1.5 พันก้อน เหล็ก 15 เส้น ประตูไม้และหน้าต่าง เพื่อเอาไว้ใช้ในการปรับปรุงสร้างบ้านใหม่ให้ลุงพลและครอบครัว ด้านลุงพลหรือนายชัยพลวิภาเล่าว่า ตอนแรกเห็นว่าช่างจะมาวันนี้แต่คนที่จะสร้างบ้านให้บอกว่าช่างไม่ว่างวันนี้จึงคิดว่าน่าจะมาพรุ่งนี้ซึ่งบอกว่าจะมีการก่อกำแพงติดประตูหน้าต่างโดยผู้ใจบุญบอกว่าทำให้ลุงสบายใจหากออกไปกรีดยางหรือไปทำงาน ตนคงไม่ได้ให้ใหญ่โตตนก็เกรงใจซึ่งคนคนนี้ก็ดีมากๆลุงพลถึงขั้นน้ำตาคลออีกครั้งระบุว่าไม่เชื่อว่าเราจะได้รับชีวิตนี้ตนเคยเจอครั้งหนึ่งตอนออกรถมีคนมอบทุนให้ไปออกรถ ทวิตเตอร์ระอุหนัก แฮชแท็กน้องชมพู่ขึ้นอันดับหนึ่งวิจารณ์พ่อแม่หลังมีคนชูป้ายจับผิดลายมือ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมได้เกิดประเด็นขึ้นมาหลังจากที่ทางทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ได้เดินทางมาพบกับนางสมพรหลับโพป้าของชมพู่เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้ามีชาวบ้านมาเล่าให้ตนฟังว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งไปพูดคุยกับคนในชุมชนทำนองว่าลุงทำร้ายน้องชมพู่ 95% เพราะมีคนเห็นลุงพลนั่งใกล้ที่เจอศพน้องชมพู่แต่ไม่ได้บอกว่านั่งวันไหนนั่งอย่างไรเท่าที่ตีความคือช่วงก่อนเจอศพ เมื่อตนได้ยินแบบนั้นก็คิดอยากจะสาปแช่งแต่ก็มองว่าคงไม่ดีหากจะทำแบบนั้นตนคิดว่าคนที่พูดตาคงไม่ดีปากยังเสียอีกตนรู้จักกับคนคนนี้ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับตนแถมตนยังเคารพเขาด้วยตนรู้สึกแปลก ที่เขาพูดแบบนี้ซึ่งเขาไม่เคยมาคุยกับตนเลยตนก็อยากให้เขามาคุยดีๆแต่คนคนนี้เป็นคนที่พูดฉะฉานคิดว่าคงพูดไปทั่วหมู่บ้านแล้วทางนี้ตนอยากให้คนที่พูดย้อนมองตัวเองบ้างทำไมถึงพูดใส่ร้ายคนอื่นคนพูดดีก็ดีพูดไม่ดีน่าจะต้องเข้าตัวเองซึ่งตนได้ยินเรื่องที่คนคนนี้พูดถึงลุงแบบไม่ดี 2-3 ครั้งแล้วเชื่อว่าที่ตนพูดออกมาคงต้องรู้ตัวเอง ตนไม่อยากให้ไปพูดลับหลังเพราะตอนนี้ยังไม่กระจ่างว่าคดีจะเป็นอย่างไรตนได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกแย่แต่ไม่สมควรจะพูดเลยด้านนายชัยพลวิภาลุงของชมพู่กล่าวว่าตนไม่ทราบว่าคนที่พูดไปเห็นตอนไหนวันที่เท่าไหร่แล้วคนเห็นไปกี่คนทำไมไม่ถ่ายรูปมาพูดลอยๆไม่ได้ประโยชน์อะไร ตนวิ่งไปหาแต่ร่างทรงหมอธรรม ตนแทบไม่ได้ขึ้นเขาตนขึ้นไปวันที่ 12 กรกฎาคมกับลุงคล้ายกับนายสัตยาเท่านั้นซึ่งก็มืดแล้วแล้วจะไปนั่งตรงไหนตนรู้ว่าคนที่พูดเป็นใครกลับกันตนไม่เคยเห็นเขาเลยด้วยซ้ำไม่รู้ว่ามาหาน้องชมพู่ไหม การทำแบบนี้เหมือนจงใจใส่ร้าย ยิ่งบอก 95% ตนเป็นคนร้าย ตนอยากจะบอกว่าสิ่งที่พูดต้องมีหลักฐานที่ชัดเจน มันเป็นคำพูดของคนไม่หวังดี ไม่เอามาใส่ใจอโหสิกรรมให้ทุกอย่าง ตนไม่สนใจคำพูดคนพวกนั้น ซึ่งที่ผ่านมาคนกลุ่มนี้เป็นคนไม่ชอบนิสัยตน เคยมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ บาดหมางเรื่องคำพูดคำจากัน ซึ่งกรณีนี้เหมือนกฎหมู่ อยากพูดอะไรก็พูด แต่ทุกวันนี้กฎหมายต้องมาก่อน ชั่วโมงนี้กฎหมายต้องมาเหนือกฎหมู่ ดังนั้นตนไม่สนใจในกรณีนี้ ส่วนทางด้านของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่า สำหรับกรณีเพจมุกดาหารเคยลงข้อมูลว่าน้องชมพู่หายไป ในเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.ตนก็จำไม่ได้ว่าเคยให้ข้อมูลไปกับเพจหรือญาติๆเป็นคนให้ข้อมูล แต่ตอนนี้ตนอยากจะอธิบายว่าตำรวจได้ตรวจเช็คเวลาที่น้องชมพู่หาย พบว่าเวลา 9:11 น.นั้นน้องชมพู่ยังมีการดู YouTube อยู่ และทางตำรวจก็ได้บอกแล้วว่าน้องชมพู่น่าจะหายในเวลา 9:11 น.ถึง 9:49 น.เพราะ ในเวลาสุดท้ายเป็นตอนที่น้องสดิ้งหันไปหาและไม่เจอน้องชมพู่แล้ว ซึ่งเวลาพวกนี้เป็นสิ่งที่มีโทรศัพท์ และโน้ตบุ๊กเป็นหลักฐานชัดเจนและตำรวจก็ได้รวบรวมข้อมูลไปหมดแล้ว ชัดเจนทุกอย่าง นางสาวิตรีกล่าวต่อว่า เท่าที่ตนได้สอบถามเรื่องนี้กับน้องสดิ้ง ลูกสาวก็ยังยืนยันว่าในวันเกิดเหตุ ได้เดินไปบอกป้าแตนเป็นคนแรกว่าน้องชมพู่หาย และตอนที่ป้าแตนโทรมาหาตน คือเวลา 10:02 น.เมื่อน้องสดิ้งคุยกับป้าแตนเสร็จ ก็เดินย้อนกลับเข้าซอยบ้าน พบนางแตงโมนั่งอยู่ที่เปลหน้าบ้าน และน้องสดิ้งก็บอกป้าแตงโมในตอนนั้นว่าน้องชมพู่หาย ซึ่งตนเชื่อว่าตอนที่น้องสดิ้งบอกกับป้าแตงโมนั้น จะต้องเป็นเวลาหลัง 10:02 น.แน่นอน ส่วนกรณีที่มีคนอ้างว่าเห็นน้องสดิ้งและน้องชมพู่เดินผ่านหน้าบ้าน เวลา 7:30 น.นั้นตนยืนยันว่าในช่วงเวลาดังกล่าว น้องสดิ้งและน้องชมพู่อยู่ที่บ้านกับตน และยังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่เลย ซึ่งเรื่องนี้ช่างวาก็เป็นพยานได้ เพราะช่างวาอยู่ที่บ้านตนในเวลานั้นด้วย รวมถึงลุงแต่เจ้าของร้านขายของชำก็น่าจะเป็นพยานได้ว่าน้องสดิ้งและน้องชมพู่ไปซื้อของในเวลาไหน ซึ่งตนคิดว่าถ้าใครพูดความจริงก็ยังเป็นความจริงวันยังค่ำ นางสาวิตรียังกล่าวอีกว่า แม้มีบางคนอาจจะมาตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าพ่อแม่ประมาทจนทำให้ลูกเสียชีวิต อาจจะมีการดำเนินคดีกับพ่อแม่ ซึ่งตนก็เคยกังวลกับเรื่องนี้ แต่ตนอยากชี้แจงว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตนั้น ไม่ได้เกิดจากความประมาทของพ่อแม่ เพราะน้องชมพู่ก็อยู่ที่บ้าน และตนก็เชื่อว่าคดีนี้ต้องมีคนร้ายเป็นผู้ก่อเหตุ ซึ่งน้องชมพู่ไม่ได้เดินไปเสียชีวิตเอง และตนคิดว่าตำรวจก็เชื่อว่าต้องมีคนร้าย ล่าสุดเกิดกระแสวิจารณ์ในทวิตเตอร์เมื่อมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาให้กำลังใจ พ่อแม่น้องชมพู่ พร้อมมีการเขียนป้ายมาให้กำลังใจ ซึ่งชาวเน็ตก็ถามกลับไปว่าทำเพื่ออะไร โดยชาวเน็ตต่างได้แสดงความคิดเห็นกันว่า เรารักสาวิตรีเพราะสาวิตรีมีเงินให้เราอดีตปลอมเปลือกมาก แฮชแท็กน้องชมพู่ คุณยายที่ถือป้ายดูฝืนๆกันนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็กน้องชมพู่ นี่ไม่ได้ตามมานานมากนึกว่าจับได้แล้วที่ไหนได้ อีแม่เตรียมเดบิวต์หรอ FC เพียบเลยนะเนี่ย นี่มีบ้านแล้วเปิดโดเนทรอบ2เพิ่มไหมล่ะ หลังจากค่าน้ำค่าไฟ 19,000 บาท แฮชแท็กน้องชมพู่ เขาทำอะไรกันนะครับ แข่งไม่ปลดหนี้หรอ เรารักสาวิตรี แฮชแท็กน้อง